นี่ นะครับ บ่อกบบ่อดินนะครับที่ ทำจากกระเบื้องเก่านะครับ เราก็นำมาใช้เกิดประโยชน์เนาะ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับล้างบ่อบ่อย นิดนึงนะครับ ก็จะมี นะครับ บ่อน้ำนะครับ เป็นบ่อหลักนะครับสำหรับให้อาหารนะครับก็อันนี้ต้องล้างทุกวันนะครับ ล้างทุกวันแล้วก็ โรยเกลือลงไปนะครับ เราค่อยให้อาหารนะครับ สีสวยเลยทีเดียวนะครับ ครับตอนนี้นะครับท่านใดที่เตรียมจะเพาะกบนะครับรุ่นนี้นะครับ สามเดือนนะครับเลี้ยงอีก สามสี่ เดือนนะครับก็ได้แล้วครับกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท นะครับ เลี้ยงไว้สักสี่เดือนนะครับก็จะได้พ่อแม่พันธุ์กบละ นะครับแต่นี้เราขายเป็นกิโลเนาะกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นะ กบนี่คือ ที่น่าทึ่งนะครับเขาก็จะมีความจำเก่งเนาะเวลาเราให้อาหารจุดไหนเราก็จะให้ตรงจุดเดิม นะครับ อย่างผมก็จะให้ตรงบ่อนะครับบ่อ ข้างในบ่อเดียวก็โยนไว้เนี้ยนะครับ โรยไปตรงเนี้ยเราก็เขาจะขึ้นมากินนะครับเนี่ยจะทยอยขึ้นไปกิน อาหารนะครับเราไม่ต้องหว่านลงข้างล่างเนาะเพราะข้างล่างนี้ก็จะเป็น ดินโคลนนะครับน้ำโคลนนะครับก็จะไม่ เวลาเขากินอาหารเข้าไปนะ นะครับก็จะดูไม่สะอาดเท่าไหร่นะครับ เนี่ยทยอยขึ้นไปกิน นะครับเลี้ยงแบบนี้ดีนะครับไม่ต้องมีตาข่ายเพราะตัวใหญ่แล้วครับแมวก็ไม่ค่อยมากวนนะครับ ตัวโตแล้วนะครับ ไซส์นี้อยู่ที่ สามสี่ห้าตัวโลนะครับ สามสี่ห้าตัวโล ก็พอดีกินนะครับช่วงสามเดือนเนี่ยพอดีกิน ถ้าสี่เดือนขึ้นไปแล้วหนังจะเหนียวนะครับเก็บไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ดีกว่าเนาะ ถ้าถ้ารุ่นนั้นนะครับตอนนี้ของผมก็เริ่มจะคัดแล้วครับเริ่มคัดพ่อแม่พันธุ์ ไว้เพาะในรอบใหม่นะครับ ก็มีตัวโตๆเราเวลาเราคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์นะครับ เราก็ ดูให้ดีนะครับ เรื่องของความปราดเปรียวนะครับ เรื่องของโครงสร้างนะครับ ว่าสมบูรณ์แข็งแรงไหม นะครับ เพราะว่าอันนี้เราเลี้ยงเป็นกบเนื้อเนาะเลี้ยงไว้กบเนื้อแล้วก็ไว้สำหรับขยายพันธุ์ นะครับ สำหรับบ่อกบลุงพงเองเนี่ยก็ ทุกขั้นตอนนะครับทำเองทั้งหมดนะครับเริ่มตั้งแต่การคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์นะครับ การเพาะกบนะครับ การเพาะลูกออสนะครับ ก็เลี้ยงจนมาเป็นกบเนื้ออะไรพวกนี้ รวมทั้งเรื่องของการตลาดนะครับ ก็ทำเองทั้งหมดนะครับ ก็การตลาดลุงพงเองก็จะใช้การตลาดแบบชุมชนนะครับ แล้วก็เรื่องของ ทางโซเชียลนะครับ ของลุงพงนี่ก็จะมีลงทางช่อง YouTube เนาะ ก็มีช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงก็คือช่องนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมอาชีพนะครับ การสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว นะครับ หรือว่าเป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับ แล้วก็เรื่องของประเพณีวัฒนธรรมตาม เทศกาลต่างๆนะครับลุงพงก็จะไป เป็นสื่อกลางนะครับ ไปถ่ายทอด การนำเสนอเรื่องราวนะครับ ผ่านกลุ่มบุคคล นะครับ ที่ยังคงอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมไว้อยู่นะครับ ส่วนอีกช่องหนึ่งก็คือช่องลุงพงษ์พากินชาแนลนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของอาหารการกินนะครับ ที่น่าสนใจ ร้านเด็ดร้านต่างๆที่ทำกับข้าวนะครับ อร่อยนะครับ เผื่อบางทีท่านมาแวะเวียนผ่านมาทางลพบุรีนะครับ มีร้านไหน ก็เป็นตัวเลือกนะครับ อีกทางหนึ่งในการเลือกร้านอาหารนะครับ ของลุงพงษ์เองก็จะมีที่บ้านก็จะทำกับข้าวนะครับ ก็คือครัวแม่ยงบ้านหมี่นั่นเองนะครับ ก็เมนูเด็ดเนี่ยก็จะเป็นเมนูกบเนี่ยครับ ผัดเผ็ดกบก็จะมีลูกค้าประจำ นะครับ ผัดเผ็ดกบ ผัดกะเพรากบเนี่ยก็จะมีลูกค้าประจำก็จะสั่งมาเข้ามาบ่อยเนาะ อ่าอย่างวันนี้ก็เอามาแลกเปลี่ยนกันเท่านี้นะครับ มีอะไรดีๆก็เข้ามาแลกเปลี่ยนกันเยอะๆครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ